สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้เรามาทำกิจกรรมต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับ คงจะพร้อมแล้วนะครับ ไปเปิด Explorer ขึ้นมานะครับ ไปหาแฟ้มที่เรา ได้บันทึกเอาไว้นะครับ หาให้เจอนะครับของครูชื่อนี้นะครับ เปิดเข้าไป ใส่รหัสผ่านนะ คงจะไม่ลืมนะครับ นี่คือเอกสารที่เราทำไปแล้วนะครับ มี4หน้านะ วันนี้ให้ไปทำต่อจากครั้งที่แล้วนะครับ ที่เราพิมพ์ไว้นะครับ ตรงนี้นะ นี่คือภาคเหตุภาคผลภาคสรุปนะครับ เราพิมพ์เฉพาะภาคเหตุเอาไว้นะครับ เราก็มาต่อที่ภาคผลนะครับ แล้วก็ภาคสรุปนะครับ อันนี้ก็ให้ไป ดับเบิลคลิก หรือไปป้ายอย่างนี้ก็ได้นะครับพิมพ์ข้อความทับเข้าไปอย่าลืมนะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ ตอนนี้ เป็นชิดซ้ายอยู่นะอาจจะให้เป็นชิดขอบก็ได้นะครับ กระจายแบบไทย นะครับ ฟอนต์ถูกต้องนะครับ สารบัญนิว16 point เป็นภาษาไทยแล้วนะ ก็เริ่ม พิมพ์เลยนะครับ นะครับ พิมพ์ไปแล้วนะครับภาค ผลนะครับ ต่อไปภาคสรุปนะครับ ก็ไปป้ายนะครับ อาจจะให้ชิด ขอบกระจายแบบคำไทยนะครับ ก็พิมพ์ให้เสร็จ เอาละครับ จดหมายของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำรวจ สุดท้ายนะครับว่าเป็นยังไงนะเรียบร้อยถูกต้องไหมนะครับ อาจจะ ซ่อนเครื่องหมายย่อหน้าไว้นะครับ เพื่อดูในภาพรวมโอเคครับ มันมี ตัวเลขนะครับ ภาษา อาหรับิกกับภาษาไทยปะปนกันนะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงใหม่ก็ได้นะครับ ตรงนี้ ให้มันเป็น ป้ายนะครับ แล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไป04098ของเดิมนี่ก็ลบไป ในการลบด้านขวานี่กดปุ่ม delete นะครับที่คีย์บอร์ดนะครับ ด้านซ้ายกดปุ่ม backspace นะครับตรงนี้ก็เป็นวันที่8สำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็บันทึกซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับงานที่นี้นะสมบูรณ์แล้วนะครับ ก็ไม่ยากอะไรนะครับนักเรียนพิมพ์ให้สำเร็จนะครับ สำหรับวันนี้ก็ยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ